สวัสดีค่ะ เฟิร์นค่ะ
ภูค่ะ
มาพบกับพวกเราอีกแล้วในช่องนูกูนู
นูน่า
วันนี้เราก็มา reaction เหมือนเดิมนะ
วงที่เราเพิ่ง react กันไปเร็วๆนี้นะ
ใช่ ซึ่งตอนนี้เอาพูดตรงๆว่าน้องมาแรงมากนะ แบบเพลงเพลงแบบใน
จริง โดนตกแล้วหนึ่ง
ตอนนี้ก็คือแบบซ้อมเต้นอยู่ ก็คือเต้นได้นิดหน่อย กับวงที่มีชื่อว่า
เอ็กซ์ จี
ใช่
X Girl
ใช่เขาออกเพลงใหม่มาแล้ว ชื่อเพลงว่า Left Right
ส่วนตัว
อืม
ก็คือฟังเพลงนี้ไปแล้ว เพราะว่าตอนแรกอะน้องเขาออกมา
อืมอืม เออ
มันเป็นแบบเป็นคลิปแบบ performance คือไม่มี
อ๋อ
เอ็ม วี
อ๋อ
เอ็ม วี เนี่ยคือเพิ่งปล่อยออกมา ก็เลย เออ ในเมื่อมี เอ็ม วีก็มา react หน่อยเลยกัน
ก็ขอไปดูเอ็ม วีอ่ะได้
เออ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ช่วงนี้แบบข้างรัก
ฟ้าเหลือง
ข้างรักสีฟ้า เออมีความ spaceship
Star Wars
น้องคนนี้ใช่ไหม
น้องฮาวี่ ซึ่งกูพูดชื่อผิดไปคลิปที่แล้ว ขออภัย
น้อง
อืมจลิน
อืม
มีความไซไฟนะ มึงแต่เป็นไซไฟยุคเก้าสิบอะดูทำ เอ็มวี
ใช่
แบบ
ชอบความสีฟ้าอะไรก็ไม่รู้งง
เป็นคู่สีที่กูชอบด้วยนะ กูชอบสีฟ้า กูชอบสีเหลือง แล้วก็เพิ่งมาชอบสีฟ้าเพราะว่าเป็นติ่ง Treasure
อันนี้ชอบสีฟ้าอยู่แล้ว เขียวชมพู จับสีจับคู่สีเลิศมากอะ แต่งหน้าสวยมาก เออน้องตัดผมฮิ
เป็นไซไฟที่ตัดผมฮิเมะคัท
อ๋อตัดผมฮิเมะ เท่อะ
โคตรเก้าศูนย์อะ เอ็ม วี แบบ
มันมีความญี่ปุ่นกับความเกาหลีรวมๆกันอะ สีผมสวยจังเลยอะไรเงี้ย หนังหัวคือไม่ไม่ได้พัก
น้องฮินาตาแบบทา ทาอายแชโดว์สีเขียวแบบ ก็คือเราไม่รอดแน่นอนแต่น้องรอด
ใครทำไม่ได้นะ เขียวส้มเด้อ สวยจัง
วงเนี้ยมีความแบบ Pussycat Doll อ่ะ
ดูซนๆอะ แล้วก็เท่ด้วยนะ
มึงโคตรเข้าศูนย์เก้าศูนย์มาก บาซู แนนซี่ลัฟฟี่มึง
รู้อายุเลยนะ กางเกงเท่มากอะ จริงแต่เก้าศูนย์เก้าศูนย์จริงๆ
หน้าท้องแบบลีนแบบลีน
เต้นขนาดนี้เอาอะไรมาไม่ลีน
แต่เพลงนี้แบบพี่จูลินเสียงหวานฮะ
สวยอ่ะ เอ็ม วี ก็ดีเนี่ยค่ะ เดี๋ยวนี้อะไรที่แบบเหมือนยุคเก่าๆมันก็แบบเอามาแบบ มาเป็นแบบเทรนด์
เออน้อง้จูเลียวะ
โอ ท่าน้อยแต่เท่มากอะ
มึงเท่มากน้อยน้อยนี่เต้นยากนะมึง
ก็ใช่ไงท่าเหมือนน้อยแต่ว่าคือเตคือเท่อะ เล็บเขียวมาก เท่อะ
มันเท่แบบ โคตรเท่อะ
สวก เออ
เออว่าโอเคอะ
น่ารักก็ชอบชอบชุดนี้
เออชุดเนี้ยเท่เนาะสวย
ความสีฟ้าอืมเหมือนเกมแบบพวกอาร์เคดอะไรประมาณนี้
เออมีความแบบ
เนี่ย
รู้สึกว่าแบบน้องแบบมีความแบบ Backstreet Boy ยุคเก่าอันนี้เป็นแบบ Backstreet Girl Pussycat Dolls อะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วก็มีความ
ไว้เออไว้แบบไว้เท่ๆยุคเก้าศูนย์
แล้วก็เป็นอวกาศที่เหมือนเอาเกมแบบยุคก่อนๆอะมาใส่ลงคือแบบมันดีดีมาก
อืม เอ็ม วี แบบมึงอนันต์อันวาอย่างเงี้ย
อาร์ เอส อาร์ เอส ยุคเก่า
เออแบบเออ เอ็ม วี เหมือน อาร์ เอส ยุคเก่าแบบเป๊ปซี่อ่ะ
ใช่ เลิศรู้เลยนะว่าเท่าไหร่ แล้วก็ ชอบแบบเอาจริงว่าช่วงเนี้ยก็ชอบเพลง เอ็กซ์ จี มากแบบติดหูแบบแล้วอันนี้ก็เป็นคนเล่น TikTok ก็คือเพลงก็คืออยู่แบบมาเรื่อยๆอันนี้ก็คือติดแหละ
แต่พูดตรงๆว่า Shooting Star มันก็ติดหูกว่าอันนี้น่าจะเป็นเพลง B-side อะไรเงี้ยนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ รวมๆก็คือ เอ็ม วี อะดีเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบ การจับคู่สีอย่างเงี้ย การแต่งหน้าก็คือเลิศนะแบบไม่ให้คนแต่งได้นะแต่งหน้าแบบเนี้ยคือแบบปังมาก
เออแต่ว่าด้วยความแบบว่ารู้สึกว่าเพลงอ่ะอันนี้เพลงแบบฝรั่งจ๋ากว่าหน่อยเนาะ
อืม แต่เหมือนเอ็กซ์จี
เหมือนแบบฝรั่งฝรั่ง
อ่ะมันจะมี มีธีมสีฟ้าๆไหมเหมือนเหมือนเพลงที่แล้วก็จะมีความแบบน้ำเงินน้ำเงินอะไร
อัลบั้มนี้อัลบั้มนี้อัลบั้มนี้แบบ
อืม
น้ำเงินแบบสาด
ใช่น้ำเงินมากแต่ว่าเท่มากนะเพราะว่าจริงก็เป็นคนชอบแบบโทนฟ้าโทนน้ำเงินอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เพลงนี้ดีต้องไปกดเข้า
ใช่
playlist ใน Spotify
ใช่ต้องไปตามตามจำชื่อให้ได้ตอนนี้คือยังจำไม่ได้นะ
จำได้แล้วฉันจำได้แล้ว
มันจำได้หนึ่งคน หนึ่งคน
นอกจากจูลินเนี่ยน้องฮาวิก็คือจำได้หมดแล้วตอนนี้
เออดี ก็จบไปแล้วสำหรับการ reaction เอ็ม วี ของวง เอ็กซ์ จี นะคะ กับเพลง
Left right
Left Right ถ้าทุกคนชอบก็ไปตามฟังกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากช่องเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีช่องทางให้ติดตามอีก สอง ช่องทางก็คือ Facebook แล้วก็ Twitter นะคะซึ่งจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะ แล้ววันนี้ก็ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวไปแกะท่า
บ๊ายบาย